สวัสดีครับ ฮาวดีทูยูตูนนะครับผม อ่า วันนี้ก็จะมาเล่น Garena Free Fire กันนะครับ มาดูกิจกรรม อ่า กันดีกว่า เห็นเขามีกิจกรรม อันนี้อะไรเนี่ย เอ่อ นะโมตัสชินะโมตะ โอ้ สามสิบ ผมมี ลูกชุดนะครับ อืม ก็ดี <laughs> ครับ โอ้ย กดไม่โดน แล้วก็เห็นมีกิจกรรมอะไรวะ กิจกรรม ฉลองครบเจ็ดปี อันนี้ต้องโหลดนะครับ ไม่ค่อยสนใจนะ พวกกิจกรรม อืม เจ็ดปี Free Fire เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด กิจกรรมของฟรีเพียบ อืม แล้วมันใส่ฟรีละ
Nice.
skin ฟรี นี่มีนะครับ อะไรอะ สกาไททัน เฮ้ย กิจกรรม ทำภารกิจเจ็ด ได้ทุกวันแลก skin ปืนนะครับ แล้วแจก โอ้ย เห็นไหม เอ เค เอ็ม หกศูนย์ เอ็ม พี สี่สิบ อันนี้สไน น่าจะใช่นะ เอ เออ สไน ครับ อืม เฮ้ย อันนี้อะไร มานะ มาเล่นกันด่าน อ่า ด่านแรงดีกว่า อืม <laughs> นี่กิจกรรมอะไร มันค่อนข้างที่จะมีกิจกรรมเยอะแยะนะครับเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม มา มาเล่นกันดี มากันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลง อ่า ลงสีเลยนะครับ มา น่าจะได้อยู่นะ คนลงเยอะปะ อืม ไม่เห็นเลยวะ ดูที่เลเซอร์ก็ได้นะครับ ว่ามีตามมาไหม เฮ้ย ไม่มีเหรอ <laughs> เฮ้ย ไม่มีเหรอ อ๋อ มีคนนึง ปืนนะ อ่า เจ็บ เอาไง เฮ้ย คืออะไรวะ เออ ชิบหายเกือบตาย กดไม่ค่อยจะติด
Wow.
อ๋อมีสองตัว เออ อุ้ย เฮ้ย
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ไอ้เหี้ยอะไรวะกูกดไม่ติดอะไรเลย
<laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
<laughs> ไอ้เชี่ยปืนเต็ม ปืนแพ้ปืนพกไอ้ชิบหาย <laughs> ไอ้เหี้ยมือมันมันหรืออะไรวะกดติดไม่ค่อยจะโดนเลยวะ อ้าวลงไหมเนี่ย โอ้ยเวนกูเนาะ ปืนพกชนะปืนปืนปืนใหญ่นะครับทุกคนผมเล่นไม่ได้ไงวะเนี่ย เก็บก่อนใจเย็น เฮ้ยเดี๋ยวค่อยใจเย็นนะครับมันกดไม่ค่อยโดนอะไรเลยอะ หรือกูเล่นกาก มันรู้นั่นแหละจังหวะไหนต้องยิงรู้รู้ผมรู้ โอเค โอเคดูกระเป๋านะครับ มา อะไรวะ มา นี่ มันหายไปไหนวะ มันอยู่ตรงไหนแล้ว เนี่ยมันเล่นอย่างเงี้ยผมแบบน่ากลัวนะเว้ยเจออย่างเงี้ย อ้อมดีกว่า มือมันนะครับโคตรทุเรศเลยเมื่อกี้เปิดแพ้ปืนพก <laughs> อะไรวะ เชี่ย มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใจเย็นนะครับไม่รู้มันอยู่ตรงไหน อ่าวิ่งมานี่นะ โอเคมันขึ้นเขา ตาย
ไอ้สัส
<laughs> เล่นใจเย็นๆนะครับโอ้ยต้องรีบไปล้อไม่เข้าบวกจี๊ดอะไรขนาดนั้น ยังไงเราก็ต้องชนะมันอยู่แล้ว เก็บของเลย เขาเล่นแบบอย่างชาญฉลาด แต่เมื่อกี้ทุเรศมากเลยอ่ะมันกดแบบ มันกดอะไรไม่โดนเลยแบบยิงยิงแบบ ดูแบบเป็นปืนที่เบาที่สุดเลย โอ้มันเล่นอันนี้ปืนนี้ด้วยเว้ย ปืนสี่โอ้
Wow.
อะไรไม่เอาเอาอันนี้ มาเล่นปืนนี้ก็ได้มา อืม แต่ทุเรศมากเลยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ทุเรศมาก ถือว่าถือว่าไปเล่นขำๆนะเมื่อกี้
Wow.
<laughs> ไอ้เชี่ยปืนพกแพ้ปืนเวกเตอร์ใช่ไหม ศพผมอยู่ตรงนี้ อืม อือหือน่าเอา กดมั่วมาแล้วกู อะไรวะ มานะครับมามา อันนี้ก็ฆ่าไปสองตัวนะครับผมแต่ ช็อตเมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยเอ้ยมีรถตรงนี้
Nice.
ใครมันมาจอดรถแถวนี้วะ ข้างล่างต้องฟาร์มไปหมดแล้วถ้ารถมาทางนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย อ่าใช่ไหมตรงนั้นใช่ไหม ตรงนั้นใช่ไหม ไม่ใช่ มันยิงจากตรงไหนวะ นี่ ไงกูเจอละกูเจอละกูเจอละ ไหนวะไม่ออก อ๋อเชี่ยอะไรอยู่งั้นนะ ยังไงก็ตายนะตรงเนี้ย อ่ะผมบอกแล้วมันตายมันตรงหลังจอดขนาดนั้นนะ เดี๋ยวมันต้องมานี่วะ ชะแงบดู ชะแงบดู เดี๋ยวมันเดินมาแล้วชะแงบ ไอวอลมีสี่ลูกนะครับผม เนี่ยมันดูเงี้ยใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโห ปืนอะไรวะ ไอ้เชี่ยยิงแป๊บแป๊บตายเลยเห็นปะ โห เชี่ย ไอ้สัตว์ยิงยังโหดอ่ะป๊บป๊บตาย โหก็โอเคนะครับผม เล่นขำๆนะครับก็ขอบคุณมากครับที่มารับชมคลิปฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมไปละครับ
โอ้ยสัตว์เอ้ย ใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ ให้กูรู้นะ ว่าอย่าเอาให้ตายเลย